กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ DigiLife ครับ นี่คือช่วง DigiLife Talk ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเจาะลึกเกี่ยวกับโลกดิจิตอลเป็นประเด็นประเด็นนะกันอาทิตย์
ครับผม
อาทิตย์นี้เนี่ยคุณอู๋พาผมไปคุยกันเรื่องอะไรครับ
ต้องบอกก่อนว่าทุกปีนะครับคุณแก่ Microsoft นะครับจะจัดงานงานหนึ่งที่เรียกว่างาน
อืม
Microsoft Imagine Cup
อือฮึ
นะครับเป็นงานแข่งขันออกแบบซอฟต์แวร์
อืม
สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับที่เวลามีไอเดียอะไรเนี่ยบอกว่าเฮ้ยซอฟต์แวร์ตัวนี้มันยังไม่มีในโลกเลย
อ่ะฮะ
หรือว่าระบบนี้ยังไม่มีเลยนะครับก็ทำเป็นไอเดียแล้วก็เสนอทาง
ครับ อืม
Microsoft
อือฮึ
นะครับเพื่อแข่งขันกันว่าโปรเจกต์ไหนเนี่ยเจ๋งที่สุดในโลก
ครับ
นะครับนี่เป็นเป็นโครงการระดับโลกเลยนะครับทุกประเทศเข้าร่วมหมดนะครับชื่องาน
อืม
Microsoft Imagine Cup แต่ว่าก่อนที่จะไปแข่งระดับโลกเนี่ยเขาต้องค้นหาตัวแทนของแต่ละประเทศก่อน
ครับ อ่าฮะ
อ่าเอาแชมป์แต่ละประเทศเพื่อไปแข่งขันกัน
ครับ
ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบ แล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้แชมป์ประเทศไทยแล้ว
อืม
จะได้ไปแข่งระดับโลกนะครับ
ครับ
เดือนหน้าที่ซิดนีย์
เขาคือใครและเขาทำซอฟต์แวร์อะไรครับ
ผมไปคุยกับเขามาวันนี้นะครับวันนี้ช่วง
อ่าฮะ
DigiLife Talk นะครับ ไปพบกับแชมป์ประเทศไทยนะครับ การแข่งขัน Microsoft Imagine Cup สองพันสิบสอง ของปีนี้ครับ คุณผู้ชมครับเป็นประจำทุกปีนะครับทาง Microsoft จะจัดการแข่งขันนะครับออกแบบซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Microsoft Imagine Cup เพื่อหาตัวแทนประเทศไทยนะครับไปแข่งขัน Imagine Cup ระดับโลกนะครับและปีนี้นะครับทาง Microsoft ก็ได้ผู้ชนะเลิศแล้วนะครับในการแข่งขัน Imagine Cup ในประเทศไทยนะครับซึ่งก็คือน้องๆจากทีม Novitat นะครับภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับนั่งอยู่กับผมแล้วตอนนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆทีม Novitat เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยปีนี้ที่จะไปแข่งที่ซิดนีย์ในเดือนหน้านั่นเองนะครับอยากให้น้องช่วยแนะนำนิดนึงว่าโปรเจกต์ที่เรานำเสนอจนชนะการแข่งขันเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เป็นอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับโปรเจกต์ของเรานะคะ มีชื่อว่า The Smart House หรือบ้านอัจฉริยะค่ะ The Smart House นะคะ คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการอำนวยความสะดวก และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการหรือผู้สูงอายุที่ต้องอาศัยเพียงลำพังค่ะ โดยความสามารถของระบบนะคะ อย่างเช่น การจำลองโรงพยาบาลค่ะ มาไว้ที่บ้านของผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปไกลๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ
อืม
เรายังมีพวกตัวจับเหตุฉุกเฉินต่างๆนะคะ อย่างเช่นหัวใจที่เต้นผิดปกติ หรือว่าการเป็นลมล้มลงไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
โปรเจกต์ของเราที่ทำเนี่ยออกแบบซอฟต์แวร์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงการพัฒนาด้วย
นั่นหมายความว่าซอฟต์แวร์ที่เราออกแบบเนี่ยจะอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ คือจริงๆ แล้วเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างหลายชิ้นในระบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
ครับ
มีคอมหนึ่งเครื่อง มี Kinect นะคะ มีเอ่อ slate แท็บเล็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีเหมือนเป็นการ integrate อุปกรณ์หลายๆ อย่างเนี่ยมาไว้ในบ้านของผู้สูงอายุค่ะ
ผู้สูงอายุเวลามีปัญหาอันนี้คือคือเราจำลองสถานการณ์ว่าผู้สูงอายุมีปัญหา
ค่ะ
คือหมายความว่าปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าการหกล้มของผู้สูงอายุเนี่ยระบบตัวนี้จะช่วยผู้สูงอายุได้ยังไงบ้างครับ
อืม ก็ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่ากรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยเกิดการล้มลงไปปุ๊บพอระบบ detect เอ่อตรวจจับได้ว่าผู้สูงอายุเกิดการล้มนะคะ ระบบก็จะทำการเรียกรถพยาบาลแล้วก็แจ้งผู้ใกล้ชิดโดยอัตโนมัติค่ะ
แนวคิดที่มาของโปรเจกต์ที่เราทำมาเพื่อช่วยผู้สูงอายุเนี่ยทำไมต้องเป็นผู้สูงอายุครับ
ค่ะ คือแรงบันดาลใจของพวกเรานะคะ เกิดจากจำนวนผู้สูงอายุที่มีมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ยอายุยืนขึ้น คนสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ เพราะว่าการแพทย์เนี่ยได้พัฒนามาทำให้คนสามารถมีชีวิตยืนยาวนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุเนี่ยต้องอยู่บ้านคนเดียวเป็นส่วนมาก เราก็เลยเกิดไอเดียที่ว่าจะทำเอ่อระบบ The Smart House เนี่ยเพื่อทำให้เกิดความเท่าเทียมกันนะคะ คือผู้สูงอายุเนี่ยเขาเขาจะใช้เทคโนโลยีไม่ค่อยเป็น เราก็เลยทำระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเขาให้ได้ง่ายที่สุด
ตัวเทคโนโลยีตัวนี้ที่เราใช้เนี่ยหรือว่าปัญหานี้เนี่ยเราเห็นจากต่างประเทศด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะจากเอ่ออย่างเช่นประเทศในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยมันจะเกิดเอ่อเขาเรียกว่า population aging อะค่ะ
คือหมายความว่าจำนวนจำนวนผู้สูงอายุจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เพราะว่าทางการแพทย์ดีขึ้นนะฮะที่บอก
ใช่ด้วยค่ะ แล้วก็ด้วยเอ่อ factor อื่นๆอย่างเช่นเอ่อขนาดของครอบครัวที่เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสมัยนี้ครอบครัวจะมีลูกน้อยลง ก็เลยทำให้สัดส่วนมันมากขึ้น
จุดเด่นของทีมเราที่ทำให้โดดเด่นกว่าทีมอื่นๆที่เราแข่งจนชนะระดับประเทศได้เนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่เอามาใช้นะครับว่าเราใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง
ครับ ครับก็คือจุดเด่นของทีมเราเนี่ยนะครับคือจะมีเอ่อความยืดหยุ่นสูงนะครับคือโดยผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยครับคือเขาอาจจะมีความต้องการแตกต่างกันไปใช่ไหมครับอย่างบางครอบครัวเนี่ยเอ่อต้องการที่จะใช้ Kinect แล้วก็แค่แท็บเล็ตกับ Kinect แค่นี้อย่างเงี้ยครับก็คือสามารถใช้ซื้อแค่สองตัวนี้ได้หรืออย่างบางบางครอบครัวต้องการครบทุกอย่างเลยครบเซตเลยก็ซื้อทุกอย่างได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปทีละตัวนิดนึง Kinect ก่อน Kinect คืออะไรครับ
เอ่อเดิมทีนะครับ Kinect ก็คือเป็นโปร product ของ Microsoft ซึ่งเอาไว้เอ่อในการเล่นเกมใช้ในการเล่นเกมโดยที่แบบดูออกท่าทางแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียง
อ่าตัวนี้เราเคยเห็นที่มันมีตั้งไว้หน้าทีวีแล้วคนก็ไปกระโดดเล่นเต้นกับมันได้นะครับอ่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแต่ในในที่นี้นะครับเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในการสั่งงานควบคุมสั่งงาน The Smart House ด้วยเสียงครับแล้วก็จะมีเอ่อระบบออกกำลังกายด้วยครับคือจะผู้สูงอายุเนี่ยจะสามารถออกกำลังกายได้โดย Kinect แล้วก็โดยเอ่อใช้ Kinect ผ่าน The Smart House ครับ
คือ ช่วยในเรื่องของทำกายภาพ
ใช่ครับ
อืมครับ
ครับแล้วก็ส่วนเอ่อตัวนี้
แล้วมีเซ็นเซอร์
Heart Heart Rate Sensor นะครับก็จะจับตัวจับเอ่อ
ครับ
หัวใจนะครับอัตราเต้นของหัวใจว่าผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับถ้าผิดปกติก็คือจะระบบจะส่งแจ้งไปที่แพทย์ที่ครอบครัวแล้วก็เอ่อหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมผมขอดูนิดนึงครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นที่บอกว่าเป็น heart rate sensor คือตรวจจับการเต้นของหัวใจของของผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
โดยอัตโนมัติถูกไหมครับพอผู้สูงอายุเนี่ยเรามีมีอาการเต้นผิดปกติอาจจะเต้นช้าลงเต้นเร็วขึ้น
ครับ ผิดปกติครับ ครับ
อะไรก็ตามที่ผิดปกติเนี่ยระบบของเราล่ะฮะ
ครับ ครับก็จะ
ระบบตัวนี้จะส่ง
ส่งเอ่อ
ข้อมูลไปให้แพทย์ประจำตัวของผู้สูงอายุ
ทางแพทย์ ใช่ครับ
ว่าตอนนี้คนไข้คนนี้เนี่ยผิดปกติแล้วนะ
ครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบเรา
ใช่ครับ
อืมครับ
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีแท็บเล็ตคือหนึ่งในของอุปกรณ์ของทั้งหมดนะครับก็คือแท็บเล็ตเนี่ยจะใช้เป็น
ครับ
Windows แปดนะครับ on อันเนี้ยครับก็คือจะเป็นหน้าตาของเอ่อตัวรีโมทครับ
ครับ
เราจะใช้แท็บเล็ตในการควบคุมเพราะว่าเอ่อผู้สูงอายุเนี่ยจะได้สะดวกเอ่อเพียงแค่สัมผัส ตรงปุ่มหน้าจออย่างเงี้ยครับก็จะระบบก็จะทำงานได้เลยครับ
อืม สามารถทำวิดีโอคอลกับแพทย์ได้ด้วย
ใช่ครับ
มีวิดีโอคอลกับครอบครัวกับแพทย์
ครับ ครับ
แล้วก็มีปุ่ม เอส โอ เอสในกรณีที่ฉุกเฉิน
ครับ ที่ใช่ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นก็กดปุ่มนี้
ครับก็คือสมมุติถ้าผู้สูงอายุรู้สึกแบบผิดปกติ
ครับ
ก็ให้กดปุ่ม เอส โอ เอส ได้เลยครับ
อืมเหมือนกับเป็นรีโมทประจำตัวเขานะ
ใช่ครับ
เวลามีปัญหาเกิดขึ้น
ครับ
นะครับอนาคตของเทคโนโลยีตัวนี้เราคิดว่าเราจะไปได้ไกลถึงไหนฮะ
ครับก็จริงๆเทคโนโลยีตัวนี้ในประเทศไทยก็ถือว่ามันใหม่มากๆเลยนะครับเพราะว่าแทบจะยังไม่มีใครเคยทำขึ้นมาเลย
ครับ
เราก็วางแผนไว้ว่าถ้าเกิดเราสามารถดันเทคโนโลยีตัวเนี้ยให้มันใช้ได้จริงๆอ่ะมันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในเมืองไทยเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยครับซึ่งตอนตอนนี้ทาง Microsoft เขาก็ใจดีนะครับเขาก็พยายามไปติดลงไปติดต่อที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ให้เราเพื่อให้เราเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็ทำการลองติดตั้งระบบนะครับลองทดสอบระบบในสถานที่จริงๆดูครับ
อืมมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ระบบนี้จะเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมครับอ่ะกลับมาที่มุ้งอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
เดือนหน้าเราจะได้ไปแข่ง Imagine Cup ระดับโลกเนาะเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะแล้วก็พยายามปรับปรุงระบบเอ่อแล้วก็พยายามทำทำให้ระบบเนี่ยมีความสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจากทีม Novitat นะครับภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับแล้วก็เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าผลการแข่งขันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารายงานให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ